สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ใครเข้ามาทักทาย อ๋อได้นะคะ วันนี้เข้ามาคุยกับเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆ ที่บ้านอฝนกำลังตกนะคะ เพื่อนๆตกมาตั้งแต่ ประมาณ เที่ยงเที่ยงนะคะ ยังไม่หยุดเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ The Powerpuff Girl นะคะ The Powerpuff Girl เป็นอะไรนะคะ เป็นการ์ตูนจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ขนมในเซเว่นหรือว่าในห้างใหญ่ๆ ร้านขนมทั่วไปนะคะเขาก็จะมี เป็นตัวการ์ตูนของ The Powerpuff Girl มาให้พวกเราได้ ลุ้นกันในซองนะคะ วันนี้ออยหยิบ โอเคแคนดี้มานะคะเพื่อนๆ ข้างในเป็น เปเปอร์คลิป แต่ว่าเราจะได้แบบไหนเนี่ย ต้องมาลุ้นกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้เป็นแบบไหนเนาะ การ์ตูน The Powerpuff Girl น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวออจะเอาข้างหลังซองมาให้ดูนะคะว่า ตัว Paper Clip ที่อยู่ในซองเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ลายนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มีวางขายหลากหลายมากเลยนะคะออก็ไม่รู้จะหยิบตัวไหนมาก็เลยลองหยิบตัวนี้มาเพราะว่า Paper Clip เนี่ยคือ มีประโยชน์ได้ใช้งานแน่นอนนะคะ ต้องลองไปค้นการ์ตูนเรื่อง The Powerpuff Girl มาดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเล่าว่าเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาดของศาสตราจารย์ยูโทเนียม เขาต้องการเด็กหญิงที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็เลยผสมน้ำตาลกับเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก แต่ว่าเติมสารเคมีเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็เกิดเป็นเด็กหญิงสามคนได้แก่บลอสซัม บัตเตอร์คัพ และบับเบิลนะคะ พวกเธอเกิดขึ้นมาพร้อมกับพลังพิเศษและใช้พลังนี้ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่ อ่า น่ารักเชียวนะคะเพื่อนๆ ความเป็นมาของ The Powerpuff Girl นะคะ แต่การ์ตูนเรื่องนี้ฉายมานานแล้วนะคะเพื่อนๆ ฉายมาตั้งแต่ปี สองพันนะคะ ทำไมเราถึงเพิ่งรู้จักเนาะ <laughs> น่ารักจริงๆเลย คงจะมี ตอนนี้ก็ยังมีมาฉายเรื่อยๆนะคะ ทางช่องบูมเบอแรงเนาะ ช่องการ์ตูนนะคะ บลอสซัมเนี่ยมีสีประจำตัวก็คือสีชมพูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีดวงตาที่เป็นสีชมพู ชุดสีชมพู ผมยาว สีส้ม ส่วนตัว บับเบิลก็จะเป็นสีฟ้า มีดวงตาสีฟ้า ชุดเป็นสีฟ้า ผมเป็นสีบลอนด์ ส่วนบัตเตอร์คัพ สีประจำตัวเขาก็คือสีเขียว โดดเด่นด้วยผมสั้นสีดำชุดสีเขียวนะคะ แล้วก็บริส บริสสีประจำตัวก็คือสีม่วง แต่ตัวนี้เป็นตัวละครที่เปิดเมื่อปี สองพันสิบหก เนาะ เดี๋ยวออจะพาเพื่อนๆมาชมข้างหลังนะคะว่าข้างหลังซองที่เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ลายไหนนะคะ เดี๋ยวออจะเอาให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสามตัวละคร ตัวเอกนะคะ น่ารักเชียวค่ะเพื่อนๆ บัตเตอร์คัพ อันนี้เป็นบัตเตอร์คัพนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ข้างหลังก็มี เขาก็จะมีชื่อนะคะ มีหกแบบเนาะนี่ จะได้แบบไหนนะ เพื่อนๆลองทายกันเข้ามาสิคะว่าในซองนี้ จะได้แบบไหน เพื่อนๆชอบตัวไหนคะในบรรดาสามตัวเอกนี้ น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ ข้างในเป็น คลิปหนีบกระดาษนะคะ หนูกำลังนั่งรอพ่อกับแม่มารับค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณตาลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายๆกับออคิทเช่นค่ะ วันนี้มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ช่วงบ่ายฝนตกนะคะ ก็เลย จะเปิดกล่องจุ่มให้ดูนะคะ กำลังรอพ่อกับแม่มารับที่โรงเรียนค่ะ อยู่ที่ไหนคะน้องตาล น้องตาลเรียนอยู่ที่ไหนคะ น้องตาลดูการ์ตูนเรื่องนี้ไหมคะ พี่ออยังไม่เคยดูแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กระแสเขาแรงมากแล้วก็มีเห็น หลายๆท่าน เขา เปิดกล่องจุ่มกันนะคะ ไปเดินร้านสะดวกซื้อเจอนะคะก็เลยหยิบมา ในอาร์ตทอยก็มีนะคะเพื่อน น่ารักมากเนาะ ออออยากได้ ตัวบอสซัมนะคะ บอสซัมก็คือตัวสีชมพูเนาะ บับเบิ้ลสีฟ้า บัตเตอร์คัพสีเขียว เรียนอยู่ โรงเรียนบ้านสะไม้แดงสะไม้แดงอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยจังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนบ้านสะไม้แดงพี่อออยู่ชลบุรีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีนะคะน้องตาล นี่ค่ะเดี๋ยวออจะ เปิด ซองจุ่มเรียกว่าซองจุ่มแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นกล่องนะคะ น้องตาลลองลองทำลองลองทายมาค่ะว่า พี่ออจะได้ตัวไหน หนูไปดูคลิปพี่ที่ซื้อไอติมมาค่ะขอบคุณมากๆนะคะน้องตาลไอติมไผ่ทองหรือ ใช่ไหมคะ ไอติมไผ่ทองอร่อยดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีทุกจังหวัดเนาะบ้านน้องตาลมีไหมคะ เรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ น้องตาลว่าพี่ออจะได้ ตัวไหนเอ่ย ร้านขายไอติมไผ่ทองหนูเคยกินแล้วค่ะเขามาจอดที่บ้านหนูใช่ใช่ค่ะร้านไอติมไผ่ทองเนี่ยถ้าอยู่ภาคตะวันออก พี่ออว่าน่าจะมีเกือบทุกจังหวัดนะคะ อร่อยดีเนาะไม่หวานมากด้วย มาค่ะ เรามาเปิดซองจุ่มกันดีกว่า นี่ค่ะ มาลุ้นกันนะ ออจะเปิดซองจุ่มแล้วนะคะ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะที่ว่ามีสายเข้าเนาะ น้องตาลบอกว่าเขาก็จะมีใส่ถั่วแล้วก็ใส่นมใส่ช็อกโกแลตให้หนูค่ะใช่ใช่แล้วแต่เราด้วยนะคะน้องตาลว่าเราชอบทานไหม ถ้าเรา ไม่ใส่อะไรก็บอกได้เนาะ คุณปริชาติสวัสดีค่ะผู้ติดตามใหม่ครับค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปริชาติด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาลุ้นกันว่าข้างในเป็น คลิป paper clip ลายอะไรนะคะ The Powerpuff Girl คือออยากได้อยากได้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน แทนแทนแทน แทนแทนแทน อ๋อ ได้เป็นลายสามตัวเลยนะคะเพื่อนๆก็คือลายนี้นะคะเนี่ย นะคะ ได้สามได้ลายนี้ก็คือครบ สามตัวละครเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวออกแกะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นคลิปเป็นคลิปหนีบกระดาษ แกะเลยนะคะเพื่อนๆจะได้ชมกันนะว่ามันน่ารักขนาดไหนนะคะ แท้แดนี่ค่ะ น่ารักจังเลย คุณปริชาติบอกว่าผมขอไปปั่นจักรยานก่อนนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะช่วงนี้เน็ตที่บ้านออไม่ค่อยไม่ค่อยเสถียรเลยนะคะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวติด ขนมข้างในก็จะเป็น นี่นะคะเพื่อนๆนี่คือขนมข้างในนะคะ เป็นแคนดี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนส่วน paper clip ที่ออได้ ในถุงนี้นะคะ ก็เป็นลายนี้ค่ะ ได้มาทั้งสาม สามตัวเอกเลยนะคะตอนแรกออยากได้ลายนี้นะคะ ไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องไปหาใหม่นะคะเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเก็บครบเนาะทั้งทั้งหกลายอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ อันนี้คือตัวที่ออได้นะคะข้างหลังเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะเอาไว้เอาไว้หนีบกระดาษได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้น่ารักจังเลย น่ารักดีเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มี ตัวลูกอมนะคะ ลูกอมรูปหัวใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่มาชมไลฟ์นี้นะคะ วันนี้ มาไลฟ์เปิดซองจุ่มให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ได้เปเปอร์คลิป ลายนี้ค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากเลย นี่ค่ะ ซองก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็มาจากร้านสะดวกซื้อ นี่ค่ะ น่ารักจังเลย ต้องไปหาการ์ตูนเรื่องนี้ดูแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์นี้แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ ฝากเพื่อนๆเพื่อนใหม่นะคะ ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปหรือว่าจะไลฟ์กันต่อไปนะคะ เราไว้เจอกันนะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ